ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ มาเจอกันอีกหนึ่งเช้าค่ะ หลายๆคนบอกว่าทิศทางการลงทุนเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเช้าวันนี้นะกลางสัปดาห์นะคะ ต้องดูกันต่อค่ะ หลังจากที่เฟดมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายกันขึ้นมา หลายคนก็ติดตามทองจะลงหรือเปล่า ปรากฏว่านักวิเคราะห์หลายท่านบอกว่าทองนี่บางทีก็ถือว่ารับรู้ข่าวสารไปแล้วนะคะ ก็เลยมีการปรับขึ้นตามลำดับ เมื่อวานนี้ทองคำก็ขึ้นมาอีก 100 บาทต่อบาททองคำด้วยกันนะคะ แต่ล่าสุดค่ะตัวทองคำย่อลงมาเบาๆนะคะอยู่ที่ 1,000 กับ 73 เหรียญด้วยกัน นี่คือราคา Gold Spot ต่างประเทศ ถ้าจะมาเป็นทองไทยต้องคูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนกันก่อนนะคะ มาดูมุมมองกันค่ะ กับทางด้านของคุณพันงามอารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Future ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอน
ค่ะ คุณพันงามคะราคาทองคำเมื่อคืนเห็นอยู่ที่ประมาณ 1,070 ปลายๆนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนย่อลงมาแล้ว 1,000 กับ 73 เหรียญด้วยกัน ดูเหมือนไม่ค่อยไปไหนนะคะในช่วงเวลาที่เหลือ วันนี้มองภาพยังไงบ้างคะ
ค่ะในช่วงนี้น่าจะแกว่งในกรอบแคบๆ sideway ออกทางด้านข้างนะคะแล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางนะคะเนื่องจากใกล้วันหยุดเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วนะคะนักลงทุนในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อย
ค่ะ
active ไม่ค่อยเข้ามาซื้อขายมากนักนะคะเมื่อวานที่ปรับตัวลงมานี่ก็เนื่องจากว่าราคาทองคำไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้าน 1,080 ขึ้นไปได้นะคะก็เลยมีการขายออกมาเล็กน้อยแล้วก็ย่อตัวลงมานะคะสำหรับแนวรับก็จะอยู่ที่
ค่ะ
1,070 แล้วก็ 1,064 เหรียญนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านที่ 1,080 แล้วก็ 1,088 ถ้าเป็น Gold Future Series Z15 นะคะแนวรับจะอยู่ที่ 18,350 แล้วก็ 18,250 ส่วนแนวต้านที่
ค่ะ
18,520 แล้วก็ 18,660 นะคะในช่วงนี้ก็อาจจะซื้อขายไม่ค่อยได้มากนักนะคะเพราะว่าอาจจะแกว่งแคบนะคะก็
ค่ะ
ต้องรอ follow ถ้าหากว่า break out ออกจากกรอบนะคะแต่ในช่วงนี้ก็คาดว่าน่าจะแกว่งในลักษณะนี้ต่อไปก่อนนะคะ
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้นี่ความเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะน้อยลง ทีนี้นักลงทุนหลายท่านถามกันเข้ามาก่อนหน้านี้เราหวังว่าจะเห็นทองคำตกลงไปเรื่อยๆ โอกาสแบบที่เราเห็นต่ำกว่า 1,050 มีอีกไหมคะ
ในช่วงนี้ก็ยังมองว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นช่วงของการ rebound ขึ้นมานะคะเราก็ต้องดูว่าจะสามารถผ่านแนวต้านในแต่ละระดับขึ้นไปได้ มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ในระยะนี้ก็คือดูแนวต้านที่ 1,088 เหรียญเป็นสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าผ่านได้ก็จะส่งสัญญาณเชิงบวก แล้วก็ ไปต่อที่ 1,100 เหรียญได้ค่ะ
ค่ะแปลว่าคนที่เล่นสั้นก็เล่นในกรอบไปก่อนแต่ว่าช่วงนี้อาจจะทำกำไรไม่ค่อยมากเพราะว่าความเคลื่อนไหวน้อยมันแกว่งแคบแต่คนที่เก็บระยะกลางและยาวล่ะคะจังหวะนี้สะสมได้แล้วหรือยังหรือว่ารอได้อีก
ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเข้ามาสะสมได้นะคะ เพราะว่าผ่านช่วงที่ ทุกคนรอคอยคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลกระทบของราคาทองคำก็คือมีก่อนหน้านั้นนะคะ แต่หลังจากนั้นก็ มีการปรับเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ เพราะเงินดอลลาร์ในช่วงนี้อ่อนค่าลง
ค่ะ
ก็มองว่าเป็นจังหวะที่น่าเข้าสะสมค่ะ
แต่ ค่ะขออนุญาตมองข้ามไปปีหน้าเพราะว่าเฟดเขาบอกเป้าหมายของเขาคือ 1.375% ด้วยกันนะแปลว่าปีหน้าน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเขาอีกอย่างน้อยๆประมาณ3รอบด้วยกันถ้าเป็นแบบนี้แล้วโอกาสที่จะกดดันทองคำในภาพปีหน้ามีสูงไหมคะ
ค่ะ ก็คือ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็อาจจะมีผลต่อราคาทองคำในเชิงลบได้นะคะ แต่ก็ต้องดูว่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเงินดอลลาร์ไม่ได้แข็งค่ามาก เพราะอาจจะเป็นผลเนื่องจาก สกุลอื่นเนี่ยแข็งค่าขึ้นมานะคะ อย่างเช่นยูโรที่เคยอ่อนค่ากลับมาแข็งค่าเพราะว่าเศรษฐกิจดีขึ้น
ค่ะ
หรือว่าทางด้านญี่ปุ่นนะคะ ลด การใช้นโยบายการเงินผ่อนคลาย แล้วก็ลดการซื้อพันธบัตรนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยไม่ได้แข็งค่ามากนักนะคะ ก็ยังพอมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ค่ะถ้าดูการเคลื่อนไหวบางท่านก็จะไปดูทองคำอิงกับตัวการซื้อขายของ Spider Gold ด้วยช่วงที่ผ่านมามีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ก็ซื้อเข้ามาเยอะนะคะ 10 กว่าตันนะคะ แต่ว่า ในช่วงวันสองวันนี้ก็ขายออกไปนิดนิดหน่อยนะคะ แต่ที่ผ่านมาก็คือหลังจากที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแล้วก็คือ
ค่ะ
SPDR เข้ามาซื้อ 10 กว่าตันนะคะ
ค่ะก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายนักนะคะสำหรับการขายไปเล็กน้อยในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพันงามนะคะอารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Future ค่ะดังนั้นช่วงนี้ทองคำแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆนะคะเพราะปลายปีแบบนี้นี่โดยเฉพาะพรุ่งนี้นะคริสต์มาสอีฟแล้วก็วันคริสต์มาสเนี่ย24 24 25นักลงทุนต่างชาติเขาบอกขอไปพักผ่อนกันก่อนนะคะก็ดังนั้นค่ะแนวรับ 1,070 1,064 เหรียญแนวต้าน 1,080 กับ 1,088 เหรียญล่าสุดทองคำยังคงวิ่งอยู่ที่ 1,073 ถึง 74 เหรียญสำหรับตัว Gold Spot นั่นเองนะคะไปดูกันต่อค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินที่น่าสนใจวันนี้มาจากธนาคาร CIMB ไทยบลจ. MFC ร่วมกับไปรษณีย์ไทยและธนาคารกรุงไทยร่วมกับ KTC เขาเอาอะไรมาฝากกันบ้างติดตามเลยค่ะ
Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่ธนาคาร CIMB ไทยค่ะ บัญชีเงินฝากประจำระยะเวลา 4 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี ฝากขั้นต่ำ 50,000 บาท เลือกรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนหรือรับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาฝาก ฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2558 ค่ะ มาต่อกันที่บลจ. MFC ร่วมกับไปรษณีย์ไทย เปิดให้บริการรับชำระค่าซื้อหน่วยลงทุน รับชำระค่าซื้อหน่วยลงทุนกองทุนรวมของ MFC ผ่านบริการ Pay at Post ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกแห่งทั่วประเทศ สร้างความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการของผู้ถือหน่วยลงทุนและผู้ที่สนใจลงทุนในกองทุนรวมค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับธนาคารกรุงไทยร่วมกับ KTC บริการแลกเงินตราต่างประเทศผ่านบัตรเครดิต เอาใจสมาชิกที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ สามารถแลกเงินตราต่างประเทศผ่านบัตรเครดิต KTC ได้ที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่นานาเหนือ สาขาเดนายพระราม 9 สาขากระทรวงพาณิชย์ และสาขาสุขุมวิท 33 เพิ่มความสะดวกสบายด้วยระยะเวลาการชำระคืนปลอดดอกเบี้ยสูงสุด 45 วัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ
ค่ะนะก็เป็นข้อมูลที่เรามีมาฝากกันนะปลายปีแบบนี้หลายคนรู้สึกว่าบรรยากาศมันสบายๆนะคะบางทีการขับขี่ยวดยายก็สบายนะคะจนลืมบางทีถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็ลืมสวมหมวกกันน็อกขับรถขับรานะคะบางทีก็ลืมเช็คสภาพรถกันไปดังนั้นเรามารณรงค์เรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยกันนะคะล่าสุดคุณสุทธิพงษ์ทวีชัยการค่ะเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะจัดกิจกรรมค่ะรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการขับขี่อย่างปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสังคมไทยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงการใช้รถใช้ถนนในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่และโอกาสนี้ค่ะคุณสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนได้มอบหมวกนิรภัยให้กับนักเรียนนะคะของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครค่ะนอกจากนี้เมืองไทยประกันชีวิตยังได้ร่วมโครงการกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุเทศกาลสุขใจ Micro Insurance นะคะซึ่งเป็นประกันอุบัติเหตุที่ให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง 100,000 บาทเบี้ยประกันเพียง100 บาทคุ้มครองเป็นระยะเวลา1ปีค่ะซื้อง่ายเพียงใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะคะผ่านช่องทางค่ะอย่างหลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตเคาน์เตอร์เซอร์วิสและก็เคาน์เตอร์เทสโก้โลตัสโบรกเกอร์ประกันภัยนะคะเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะไปจนถึง 15 มกราคม 2559 เท่านั้นนะคะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับหุ้นพลังงานทางเลือกค่ะ
พรให้การเงินธนาคาร ประสบความสำเร็จต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับรวมทั้งผู้อ่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ